ที่ป้าเห็นนะมีหนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งสองสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองสองละสองหนึ่งสองละ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าแมวก็อยู่ที่ บริษัทมิตซูบิชิออโต้เฮาส์นะครับปู่เจ้าสำโรงค่ะ ตอนนี้ป้าแมวยืนอยู่คู่กันก็คือรถ Mitsubishi Triton นะคะ รุ่นใหม่เลยค่ะ สีส้ม สีส้มซึ่งเข้ากับนี่กระเป๋าป้าเลยนะคะ แต่ของเขาจะเข้มข้นกว่าสี รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Double Cab Plus GT สี่ประตูนะคะ สีส้มค่ะ ราคาก็ เก้าแสนสองหมื่นสามพัน ค่ะ เก้าแสนสองหมื่นสามพัน นะคะ ทีนี้ป้าจะพามาดูนี่เลยค่ะ ดูด้านหน้าของรถเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวรถนี่จะเป็นสีส้ม สีส้ม ส้ม ส้ม แต่ส้มสวยกว่ากระเป๋าป้าเนาะ นี่นะคะ ดูโลโก้ของรถเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมงามมากเลยค่ะ ติดกันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเป็นสีเงินนะคะ ด้านหน้าของรถตรงนี้ที่เป็น รังผึ้งแล้วก็นี่นะคะ สีส้มอ๋อจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ มีเอ่อเลเซอร์อยู่นี่นะคะ หนึ่ง กล้องอยู่ตรงนี้ค่ะ กล้องอยู่นี่ แล้วก็ตัดลงมาต่อตามจากกล้องนี้ก็เป็นตัวรถ ด้านหน้าเนี่ยเป็นสีส้มลงมาการกระแทกเนี่ยจะเป็นเอ่อสีเงินนะคะ ดูดูสิคะเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นกลมๆห้อยๆเนี่ย ตามปกติป้าเห็นจะอยู่ด้านหลังนะคะ มีรุ่นนี้ดูสิคะรุ่นนี้อยู่ด้านหน้าเนี่ยเออเขาห้อยตุ๊กตาด้านหน้าก็ได้เนาะ <laughs> แต่ใครจะเห็นล่ะ <laughs> เนาะ นี่นะคะ นี่อันนี้เป็นหนึ่งเป็นเงินเป็นเงิน สีเงินสีเงินนี่เห็นไหมคะดูเขาไล่โอ้โหดูแล้วดูนี่ตรงนี้นะตรงเป็น ตรงนี้จะเป็นเป็นโคนี่นี่เป็นโครเมียมยาวเขาดีไซน์ยาวมาเลยค่ะ แล้วก็ไฟเดี๋ยวนะคะ ดูไฟนี่นะคะ ดูไฟ daytime นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ แล้วไฟหน้านี่ค่ะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ นี่ ดีไซน์งามมากเลยค่ะ ไล่ลงมาตรงนี้ก็เป็นนี่นะคะ เป็นโครเมียม โครเมียมยาวนี่ตั้งแต่เนี้ยลงมานี่เลยเขาดีไซน์ได้แบบโอ้โหแข็งแกร่งแบบ แกร่งมากเลย แล้วก็เอาไล่ลงมาตรงนี้ นี่ไฟเลี้ยวจะมาอยู่ด้านล่างนี่นะคะ แล้วก็ไฟอันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกอยู่นี่ค่ะ นี่แล้วมาดูดูฝากระโปรงนะคะ นี่ดูดูฝากระโปรงค่ะ นี่เขาเป็นเหลี่ยมนี่เขาเป็นเหลี่ยมขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะ นี่นะคะ เขาแบบโอ้โหเขาดีไซน์แบบจริงๆป้าป้าทึ่งมากเลยอะนะคะ ดู แล้วสีสันเขาก็แบบสีสีสวยมากเลย นี่นะคะ ทีนี้ลองมาดูล้อจะเป็นล้อยาง Bridgestone เดี๋ยวนะคะเบอร์ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะนะคะ แล้วดูนี่ ดูนี่เขาจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเอ่อลมดำ ลมดำล้อแม็กนะคะ เป็นเป็นดิสเบรกค่ะดิสเบรกด้านหลังนี้จะเป็นดำนะคะดำเบรกนี่นะคะ ดูความดูความงามของล้อเขาสิคะนะคะ แล้วดูนี่ก็คือ ซุ้มล้อดูซุ้มล้อสิคะซุ้มล้อเขากว้างมากอะ ซุ้มล้อเขากว้างมากแล้วนี่ เป็นเออเขาเรียก อะไรนะบางโคลนเหมือนบางอ่ะป้าเรียกบางโคลนเนาะ บางโคลนเป็นเป็นเป็นยางอย่างดีแบบหนาหนาแต่นิ่มนะคะ เนี่ยเนี่ยดูสินะคะแล้วนี่ อันนี้โชคโอ้โหดูโชคเขาสิ มาดูโชคสิคะโชคเขา มาเริ่มเลยอะมองเห็นโชคเลย เนี่ยแบบลุยเนี่ยรุ่นนี้แหละที่ป้า ลุยเขาบอกลุยสุดๆเลยนะลุยแบบแบบสมชายชาตรีเลยแบบ นี่โอ้แล้วค่ะนี่แล้วดูดูบันไดเขาสิ เขามีบันไดให้ปีนนี่บันไดแล้วก็ตรงนี้เป็นเออ นี่บันไดปีนสีดำล่ะแล้วก็มีขอบตัด สีเงินนี่นะคะ ยาวนี่ไปถึงนู่นเลยกระจกด้านคนขับนะคะดูสิเนี่ยเห็นไหม สุดยอดไหมล่ะ นี่เป็นโครเมียมโครเมียมเต็มเลยนะฮะตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นตัดดำ แล้วไฟนี่ก็เป็น ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะนี่ไฟ แอล อี ดี อ๋อนู่น เอ่อ ก็จะเป็นหนวดเสาอากาศหนวดกุ้งก็ได้หนวดแมวก็ได้ล่ะ เนาะแล้วก็ดูนะคะนี่นะคะกล้องอยู่ใต้นี้ดูนี่ขอบตัดขอบนี่ โครเมียมก็เนี่ยก็เป็นปุ่มเปิดกดล็อกประตูเนี่ยนะคะแค่มีกุญแจหนูในกระเป๋าหมากเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะคะยืนใกล้ๆเราก็กดปิดเปิดล็อกล็อกอะไรได้เลยพร้อมไม่ต้องมาเอากุญแจมาเสียบเลยนะ Triton Plus ค่ะค่ะนี่มาดูมาดูไฟท้ายกันนะคะเนี่ยตัวนี้ก็เป็นไฟ อ่า แอล อี ดี ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Light Guide นะคะนะคะอันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟถอยแล้วก็ไฟทับทิมอยู่นี่ค่ะนะคะไฟทับทิมอยู่นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าจะไปเปิดไฟให้ดูนะคะแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่ Light Guide แอล อี ดี Light Guide เห็นไหมคะ อืม นี่นะคะนี่ทีนี้มาดูด้านท้ายของรถนี่นะคะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นเอ่อเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกแต่พลาสติกแบบ แบบแน่นๆปึกเลยนะสีสีดำเขาเรียกดำด้านนะคะดำด้านเขาติดไว้เพื่อเนี่ยไงคะเวลาเวลาพ่อค้าแม่ค้าเวลายกของขึ้นลงเนี่ยของจะได้ไม่ไปชนเนี่ยสีสีตรงนี้จะได้ไม่ถลอกไม่ถลอกปอกเปิกละนะเนี่ยดูเขาทำให้อย่างดีเลยนะคะเนี่ย นะคะ ไล่ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ปลาคล่องแล้วนะเมื่อก่อนยังเบรกสามดวงดวงสามอะไรก็ไม่รู้ นี่ไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี่ค่ะ แล้วไล่ลงมานี่เป็นโอ้โหนี่ที่เปิดก็เป็นโครเมียมด้วยนะ โครเมียมอย่าง โครเมียมยาวมางี้เลยนี่กล้องกล้องมีกล้องด้วยค่ะ มีกล้องอยู่ตรงนี้นี่โลโก้มิตซูบิชิโคเห็นไหมล่ะ นี่ แล้วก็ไล่ลงมาตรงนี้ บันไดบันไดที่ปีน เนี่ยสำหรับปีน สีดำแล้วก็อันนี้เป็นเออเขาเรียกสี สีเทาไอ้สีเงิน สีเงินค่ะ สีเงินนี่กันกระแทกนี่กันกระแทกมั้งโอ้ กันกระแทกด้านหลัง อยู่นี่นะคะ สีเงิน นี่อ๋อล้อโอ้โหมาดูล้อสิอยู่ใต้นี้ ล้อเบิ่มเลยอ่ะ ล้อใหญ่มาก ล้อใหญ่มาก อืม ดูท่อไอเสียดูอันนั้นเขาเรียกแหนบมั้งเนาะแหนบแหนบ แหนบไม่ใช่แหนมนะแหนบเนาะ ดูป้าเดี๋ยวป้าลองเปิดดูดิ โอ้ป้าชอบโครเมียม เปิด โอ้ย สีส้มดูสิ วับวับวับโอ้โหงาม งามอารามโอ้โห นี่ ปึกปักมากเลย สมชายชาตรีเชียวไททันนี่ แล้วนี่ตรงนี้เขาเป็นนี่ โอ้ล็อกอย่างแน่นอย่างหนาเลยเห็นไหม มันธรรมดาป้าเคยเห็นพอเปิดงี้ปุ๊บมันจะห้อยลงงี้เนาะ แล้วดูนี่สิ มัน มันเป็นลวดสลิงนะเนี่ยเป็นลวดสลิงแน่นอนแล้วก็มีเป็นเป็นปอกมันพลาสติกเนี่ยหุ้มอีกทีนะคะอย่างแน่นหนาเลยดูสิ เห็นไหมเนี่ย อือเพราะอย่าลืมแค่ตรงนี้มันก็โอ้โหหนักปึกเลยนะเนี่ยการเดี๋ยวป้าปิดให้เขาก่อน โอ้โหปึกเลยอย่าบอกว่าที่ปัดน้ำฝนนะ <laughs> ที่ปัดโยน นี่อืม นะเดี๋ยวป้าจะเปิดดูป้าเปิดให้ดูนะคะ โอ้ โอ้ตัวเบิ่มเลยดีเซลค่ะนี่แล้วตรงนี้ เออ อันนี้มันสีส้มใช่ไหม โหอันนี้เขาเรียกสีอะไรเนี่ย เออเออเห็นไหมคนละสีเลยไม่รู้ป้าจะเรียกสีอะไรสีม่วง สีม่วงอ้อยส้อยสีอึมครึมมั้งเนาะ ไม่รู้ว่าป้าเรียกอ้อยสีม่วงอ้อยส้อยสีอึมครึมไว้ก่อน นี่เติมดีเซลนะคะ เติมดีเซลนะน้ำมันพืชไม่ได้นะ ตายแล้วจะเป็นป้าปั๊มได้ไหมเนี่ย ฮะ <laughs> เป็นป้าปั๊มได้ไหมเนี่ยอ๋ออ๋อ โอ้โถเห็นไหม ป้าสยางเนาะป้าเนโกะสยางนี่ไง อือหือ นี่ วิป้าเจออะไรแล้วนี่ งวดนี้นะคะงวดนี้นะคะ อ่างวดนี้นะคะ เดี๋ยวป้า อืมโอเค งวดนี้นะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ที่ป้าเห็นนะมีหนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งสองสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองสองละสองหนึ่งสองละ นี่แล้วตรงนี้เอ้ยมีลูกตามีปากอุ้ยตายน่ารักอีกโอเคนะ ป้าให้แล้วนะงวดนี้นะโอเค เดี๋ยวป้าปิดให้เขาก่อนนะ ดีเซลนะคะดีเซล น้ำมันพืชเติมไม่ได้นะคะปิดให้เขาก่อนโอเค นี่ เดี๋ยว ป้าจะปีนขึ้นบันไดนี่ มาดู ห้องพักผู้โดยสารด้านหลังเห็นไหมคะ นี่เนี่ยโอเค โห เอาละนี่ป้าปีนขึ้นมาแล้วนะ นี่ตรงเนี้ยตรงนี้เป็นพลาสติกนะคะเนี่ยพลาสติกแล้วก็ตรงอ่ะนี่หนังค่ะอ๋อเฉพาะตรงนี้เป็นหนังนี่ที่เขาเย็บนี่ เห็นนะเย็บนี่นี่อันนี้เป็นหนังแหละหนังนิ่มเลย หนังนิ่มพลาสติกนี่แล้วตรงนี้ก็เป็น เป็นเอ่อพลาสติก เงาอ่ะสีดำเงาวับวับวับแล้วโครเมียมเห็นไหมเนี่ยโครเมียมนี่มีโครเมียมโครเมียมโครเมียมอันนี้เงินสีเงินเป็นสีเงินนะคะ นี่วางไปเลยขวดเป๊ปซี่ใหญ่ๆ กระติกกาแฟใหญ่ๆวางไปเลยอันนี้ก็มี pocket เนาะ pocket เดี๋ยวนะโอ้นี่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  ดูตรงนี้ก่อน นี่ เห็นไหมมีที่มีที่ชาร์จนี่นะคะ นี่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 ที่ชาร์จอยู่นี่ อันนี้ก็วางโทรศัพท์ไปได้เอ่อที่รัดเข็มขัดโอเคปรับได้เห็นไหมคะพับออกมาได้นะคะตรงนี้นะคะ พับได้แล้วที่พิงศีรษะนี่ก็ โอเคละ ยืดได้นะยืดได้ นะ แต่นี่ก็หุ้มพลาสติกไว้ไฟนี่เขาดีไซน์แบบ เดี๋ยวป้าจับนี่ก่อนเออมั่นดิกระชับมือดีโอเคนี่ ไม่มีการคำว่าตกก็แล้วกันแหละเสียหลักไม่มี ก่อนนี่นะคะ มาดูด้านนี้เลย เออเดี๋ยว ก่อนอื่น ก่อนอื่นป้าจะดูอะไรก่อน <laughs> ลำโพง ฮะ ทวิตเตอร์เสียงมันจะออกมันจะแหลมแหลมวิ่งวิ่งแววแวว เสียงวิววิวไม่ใช่เสียงจิ้งไม่ใช่เสียงจิ้งหรีดนะอืมส่วนที่เลื่อนหน้าถอยหน้าถอยหลังก็อยู่นี่นะคะที่ปรับแอร์จับโหนขึ้นมาโหนขึ้นมากระจกดูกระจกก่อนนะคะนี่ก็เป็นที่โหนนะมีที่โหนอีกนี่สองโหนเลย นะเอากระจกมีค่ะนี่นะคะ แต่ป้าจะไม่ไปเปิดของเขานะนี่นี่มีกระจกมีค่ะเนี่ยโอเค หืมดูคอนโซลหน้าเดี๋ยวดูกระเป๋าเออเขาเรียก pocket พวกหรือลิ้นชักมั้งไม่รู้ เดี๋ยวนี่นะคะนี่เห็นไหมเขาค่อยๆไหลเห็นไหมคะ มันเป็นบางรุ่นบางรุ่นที่มาแบบนั่งอย่างเงี้ย เขาลงหล่นปุ๊บทีเดียวมากระแทกหัวเข่าเลยแต่อันนี้เขาค่อยๆเขา soft อ่อนโยนอ่อนโยนแบบมีมารยาทเขามีมารยาทเนาะ <laughs> โครเมียม <laughs> เปล่านะป้าไม่ได้กระซิบ ป้าจะเปิดขึ้นมาเดี๋ยวก่อนอื่นดูนี่ก่อนเลยนี่ความดันลมยางนี่มาดูตรงนี้เติมลมนี่เขาเขียนว่าไม่บรรทุกเนาะ ไม่บรรทุกก็คือเราไม่ได้บรรทุกของนี่สามสองสามสองค่ะหน้าหลังเท่ากันนะคะ ทีนี้ถ้าบรรทุกเนี่ยหมายถึงถ้าท้ายรถเราเนี่ยบรรทุกของอะไรเยอะๆอย่างเหมือนพ่อค้าแม่ค้าขายของ อะไรของเยอะๆอะไรพวกนี้นะก็จะเติมนี่ด้านหน้าสามสองด้านหลังสี่สองนะคะนี่นะคะ รายละเอียดมีให้อยู่แล้ว แล้วก็ดูนี่นะคะดันขึ้นไปเนี่ยไอ้ที่พนักพิงนี่นะคะ นั่นนะนี่นะคะก็จะนี่นี่พับเข้ามานะคะเอนลงไปนะคะส่วนไอ้ตัวเนี้ยถ้าหมุนเนี่ยเขาจะปรับตรงนี้เห็นไหมคะนี่ปรับตัวตัวที่นั่งเนี่ย ให้สูงขึ้นนี่นะคะเห็นไหมคะ นี่นี่ป้าพูดเนี่ยหมุนซ้ายเขาก็จะพับลงนะคะนี่แล้วดูตัวเบาะ เอาส่วนด้านที่ถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ด้านหน้านี่ค่ะ แล้วมาดูเบาะเบาะนี่เป็นเบาะ โอ้ยดูสิเบาะก็เป็นเบาะแบบสปอร์ตเลยนะคะเนี่ยมีเจาะรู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 ป้องกัน ความชื้นเหงื่อไหลไคลย้อยแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเจาะเป็นรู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 เขาเรียกว่า เอ่อเบาะเบาะแบบสปอร์ตอะแล้วหนังตรงนี้เห็นไหมตัดเย็บเนี่ยตรงหนังตรงเนี้ยตัดเย็บจนเป็นด้ายสีเทาเดินสองเส้นคู่เห็นไหมคะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะพับก็ด้วยไฟฟ้านะคะกระจกด้านซ้ายฝาเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือตัวสตาร์ทรถนะคะปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับระดับไฟนะคะ มีศูนย์ก็ต้องมีหนึ่งนี่ปรับหนึ่งสองสามสี่ ปรับได้สี่ระดับเลยนะคะเนี่ยระบบการลื่นไถลของรถเนี่ยนะคะดูเป็นรูปรถแล้วก็เป็นถนนแบบลื่นไหลนี่ดูอันนี้ดูง่ายๆเลยเนาะเติมน้ำมันตรงนี้นะคะเมื่อกี้ป้าก็ไปเปิดทิ้งแล้วแหละส่วนเปิดฝากระโปรงนะคะนี่นี่อยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะก้านนี้ก็จะเป็นก้านปรับเอ่อปรับไฟนะคะไฟไฟเลี้ยวไฟหน้านี่นะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเงี้ยแล้วนี่ก็คือปรับ ปัดน้ำฝนนะคะปุ่มปัดน้ำฝนควบคุมเครื่องเสียง พี เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม สาม อะไรนี่นะคะนี่แหละแล้วก็นี่ที่รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์อันนี้ก็ควบคุม ความ ควบคุมความเร็วของรถนะคะนี่นะคะปุ่มพวกนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมฟังก์ชันของของหน้าปัดนี่นะคะหน้าปัดรถนี่นะคะค่ะแล้วมาดูพวงมาลัยเขาเรียกหนังดำด้านเนาะเหมือนรุ่นเหมือนรุ่นไอ้ปาจิโร่เลยนะแล้วตรงนี้เขาจะมีมีเจาะรูรูรูระบายอากาศนะเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นรูรูนะคะ เขาดีไซน์เหมือนนี่เลยรุ่นปาจิโร่อะ ปาจิโร่พูดยังก็เคยใช้เนาะอืมมีไฟนะคะ แล้วก็นี่มีที่เก็บแว่นตาดูกระจกเอ้า <laughs> คนขับไม่ต้องดูความหล่อละ เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผู้ชายแก่งทั้งนั้นผู้ชายแก่งลุยไม่ต้องใช้กระจกได้รู้ไหมคะเนี่ยเมื่อก่อนป้าสงสัยไอ้ปุ่มนี้มันเป็นปุ่มอะไรไม่รู้ แต่เนี่ยเดี๋ยวนี้รู้แล้ว เนี่ยเวลาเวลาที่รถเวลารถด้านหลังเนี่ยเขาเขาส่งแสงมันสว่างเข้าตาเนี่ยนะ ไอเนี่ย ก็ปรับเอาลงมาเนี่ยเขาจะช่วยปรับ ปรับแสงที่มันส่องทำให้ตาเราแสบผ้ามัวเนี่ยตัวนี้แหละพูดง่ายๆเนาะป้าอธิบายง่ายๆเนาะเรดิโอเครื่องเสียงอ๋อคืออันนี้เป็น auto นี่ นี่แอร์ auto นะคะปุ่มฉุกเฉินปุ่มประหยัดน้ำมัน อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็นี่ที่เสียบโทรศัพท์แหละเนาะ นะคะ อันนี้ก็โอ้มีที่ <laughs> มีด้วยรุ่นนี้ <laughs> เออ ป้าไม่เห็นมานานแล้ว ไม่เห็นมาหลายรุ่น <laughs> ไม่เห็นรุ่นนี้ มีด้วย อืม ไม่บอกก็รู้ นี่เก็บเหรียญ โอ้ย โห ดูนี่ ดูแป้นที่ที่ไอ้เกียร์เขาสิ โอ้เป็นเงินนะ เป็นเงินแล้วมันไม่ใช่เงินแบบวับธรรมดานะ เขาเล่นลวดลาย โอ้โห ดูสิ อ่ะ ดูใกล้ๆ โอ้โห เป็น เป็นเงินน่ะ เนี่ย เงิน โอ้โห เล่นลวดลาย แล้วตรงนี้ก็เป็น เป็นดำเงาอ่ะ ดำเงา โอ้โห ดูดิ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น คนดีไซน์นี่เหลือเกิน อยากเห็นหน้าเนาะ นี่ แล้วก็ โอ้ นี่ เบรกมือเขานี่มีหนังหุ้มด้วยนะ นี่เก็บเหรียญ นี่ ใส่ขวดอะไรก็ได้ เนาะ เป๊ปซี่ เป๊ปเซอร์ ที่พักพิงมือล่ะ มีตรงนี้อีกนะคะ เก็บ อุ้ย ลึกด้วยเนี่ย ขึ้น ลง โอ้ย ได้สี่มุมเลยอะ่ะ โห รถเขาสวยมาก สวย สวย ไม่ใช่สวยอย่างเดียว สวยแล้วแบบแข็งแกร่ง แข็งแกร่งแบบสมชายชาตรีเลยอะ่ะ นะ เสียดายป้าไม่ได้เกิดเป็นผู้ชาย อย่าลืม กดติดตามนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูอีกหลายๆรุ่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไซโยนารา